พื้นที่สีแดงเข้มยังคงอนุญาตให้จัดลอยกระทงได้นะคะแต่สำหรับบางพื้นที่เขายกระดับเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยเพราะว่าต้องการจะกดระดับการระบาดให้ต่ำลงค่ะ ไปดูกันที่ปัตตานีค่ะเทศบาลเมืองปัตตานีเตรียมความพร้อมให้ที่เชิงสะพานเดชาริมแม่น้ำปัตตานีนะคะจะอนุญาตให้ประชาชนมาลอยกระทงที่นี่ได้ภายใต้มาตรการป้องกันการระบาดของโควิด -19 งดกิจกรรมรื่นเริงหรือกิจกรรมบนเวทีเพื่อลดความเสี่ยงการระบาดของโรคพร้อมกับเตรียมความปลอดภัยทั้งทางน้ำและทางบกค่ะ อีกจังหวัดหนึ่งคือนครศรีธรรมราชนะคะคลองหน้าเมืองที่ถนนราชดำเนินในตำบลคลังอำเภอเมืองเป็นจุดที่จัดกิจกรรมค่ะและชาวบ้านก็นิยมมาลอยกระทงที่นี่แต่ปีนี้กิจกรรมบนเวทีจะไม่มีนะคะอนุญาตให้ลอยกระทงได้แต่ต้องเว้นระยะห่างย้ำว่าจะต้องอยู่ในช่วงเวลาที่กำหนดด้วยเพราะยังเคอร์ฟิว 4 ทุ่มถึงตี 4 อยู่ สถานการณ์ล่าสุดของนครศรีธรรมราชยังพบผู้ติดเชื้อใหม่รายวันค่อนข้างสูงค่ะอยู่ที่ 350-500 คนต่อเนื่องมานานกว่า 1 สัปดาห์แล้วล่าสุดพบผู้ติดเชื้อในกลุ่มนักการเมืองค่ะ ส่วนคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้ส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับหน่วยงานต่างๆในจังหวัดสงขลารวมถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนเนื่องจากเป็นจังหวัดสีแดงเข้มและทำงานรักษาโควิด -19 กันมาอย่างยาวนานนะคะโดยขอร้องประชาชนให้ร่วมกันป้องกันตนเองเพื่อให้สถานการณ์การระบาดคลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้โดยเร็วค่ะ